เพื่อให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นว่าหมอที่ทำตัวรับใช้นายจอนี่สี่เหลี่ยมเล่นบทเป็นหมาประกอบละครลิงผิดปกติอย่างไรดิฉันขออธิบายการทำงานของหมอซึ่งทำงานในหน้าที่ปกติทั่วไปดังต่อไปนี้หมอมีจุดประสงค์ในการทำงานคือวินิจฉัยโรคหาคำตอบให้ได้ว่าผู้ป่วยป่วยเป็นโรคอะไรแล้วสั่งการรักษามีลักษณะคล้ายการทำงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมแต่หมอจะทำหน้าที่ทั้งขบวนการตั้งแต่เป็นตำรวจคือรับแจ้งความร้องทุกข์สอบสวนสืบสวนเก็บหลักฐานรวบรวมพยานเป็นอัยการพิจารณาทบทวนสำนวนไปจนถึงศาลพิจารณาพิพากษากรณีทั้งหมดในผู้ป่วยแต่ละรายโดยมีเหตุแห่งโรคต่างๆเป็นจำเลย จากนั้นหมอจะสอบถามอาการข้างเคียงอื่นๆว่ามีหรือไม่มีเพื่อยืนยันข้อสงสัยสันนิษฐานเบื้องต้น ตรงนี้ขออธิบายคำว่าอาการมีสองชนิดชนิดแรกคืออาการ ภาษาอังกฤษเรียกว่าซิมตอมได้แก่สิ่งที่ผู้ป่วยรู้สึกจากประสาทสัมผัสของผู้ป่วยเองเช่นอาการปวดหัวอาการเจ็บคออาการเจ็บหน้าอกอาการครั่นเนื้อครั่นตัวอาการบ้านหมุน ส่วนคำว่าอาการชนิดที่สองคือคำว่าอาการแสดง ภาษาอังกฤษเรียกว่า sign ได้แก่สิ่งที่ผู้ป่วยอาจจะไม่รู้สึกแต่ปรากฏแก่หมอหรือหมอต้องสังเกตหรือปฏิบัติการตรวจโดยวิธีจำเพาะ ตาดูหูฟังมือคลำจมูกดมกลิ่นจึงจะพบ เช่น ให้อ้าปากกดลิ้นส่องไฟดูคอตรวจอาการตากระตุก ใช้ค้อนยางเคาะเอ็นเข่า ใช้หูฟังฟังเสียงหัวใจ สังเกตกลิ่นลมหายใจผู้ป่วยเช่นกลิ่นแอลกอฮอล์กลิ่นกัญชาหรือกลิ่นสารคีโตนในผู้ป่วยหมดสติ มือคลำอกและท้องเพื่อดูจุดกดเจ็บหรือก้อนผิดปกติเช่นต่อมน้ำเหลือง ตับโต ดังนั้นเมื่อผู้ป่วยเล่าอาการสำคัญอาการประกอบและประวัติแล้วหมอจะตรวจหาอาการแสดงอันเป็นเสมือนหลักฐานในที่เกิดเหตุคือหลักฐานในร่างกายของผู้ป่วยจากนั้นหมอจะต้องยืนยันข้อวินิจฉัยจากการตรวจด้วยเครื่องมือพิเศษและทางห้องปฏิบัติการเช่นตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเอ็กซเรย์ปอด CT สแกนหรือ MRI หรืออุลตราซาวด์ส่องกล้องเข้าทางปากหรือทวารหรือข้อต่างๆ เช่นข้อเข่าข้อไหล่เจาะดูดหรือตัดชิ้นเนื้อไปตรวจย้อมสีดูเนื้อภายใต้กล้องจุลทรรศน์หรือเพาะเชื้ออันเป็นเสมือนการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เมื่อได้ผลทางห้องปฏิบัติการหมอจะสามารถตัดสมมุติฐานที่ไม่น่าใช่อื่นๆออกได้ทำให้วินิจฉัยเจาะจงโรคที่แม่นยำใกล้เคียง ซึ่งสามารถทำให้หมอสั่งการรักษาและวางแนวทางติดตามอาการเพื่อยืนยันการวินิจฉัยและแนวทางวิธีทางการรักษาให้สอดคล้องถูกต้องแม่นยำที่สุดเพื่อให้ผู้ป่วยหายจากโรค ดังนี้เป็นเช่นเดียวกับการสืบสวนสอบสวนตั้งข้อหาส่งฟ้องต่อศาลเพื่อการสืบพยานในศาลการไต่สวนตรวจสอบข้อเท็จจริงพยานหลักฐานเอกสารถ้อยคำหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วพิพากษาซึ่งมีคำบังคับตามคำพิพากษา การรักษาของหมอการรักษาของหมอย่อมประกอบด้วยคำแนะนำต่อการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยคำอธิบาย เช่นเรื่องชนิดและปริมาณอาหาร อาหารปกติ อาหารเหลว อาหารเบาหวาน อาหารโปรตีนสูง ไขมันต่ำ อาหารเกลือโซเดียมหรือโพแทสเซียมต่ำ ท่าทางการนั่ง ท่าทางนอน นอนหัวสูง นอนราบ นอนยกขานอนตะแคงทับซ้ายหรือขวา การทำแผลแบบเปียกหรือแห้ง การเคลื่อนไหวออกกำลังนอกจากนั้นได้แก่ยากินยาฉีดน้ำเกลือยาทาการใส่ท่ออาหาร การใส่ท่อช่วยหายใจ การตั้งค่าเครื่องช่วยหายใจ การผ่าตัด การฉายรังสี การใส่ท่ออาหาร การใส่สายสวนปัสสาวะ การฟื้นฟูสภาพของร่างกาย การทำกายภาพบำบัด เป็นต้น ที่กล่าวมาแล้วนั้นคือกระบวนการตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยโดยทั่วไป ซึ่งมีทั้งผู้ป่วยนอกคือพบหมอแล้วกลับบ้านได้ และผู้ป่วยในโรงพยาบาลคือพบหมอแล้วพักค้างรับการตรวจรักษาต่อในโรงพยาบาล เนื่องจากผู้ป่วยในโรงพยาบาลมีจำนวนมากโรงพยาบาลจึงกำหนดหมายเลข HN คือเลขประจำตัวผู้ป่วยทั้งหมดของโรงพยาบาลและ AN คือเลขประจำตัวผู้ป่วยในโรงพยาบาลเพื่อเจาะจงผู้ป่วยเป็นรายบุคคลให้แม่นยำไม่ผิดตัวในเอกสารทุกชิ้นในภาพรังสีทุกภาพในรายงานห้องปฏิบัติการทุกหน้ารวมถึงป้ายผูกข้อมือผู้ป่วยที่แสดง HN กับ AN สำหรับผู้ป่วยวิกฤตการตรวจวินิจฉัยโรคและรักษาเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและซับซ้อนมากเพราะการเจ็บป่วยแบบวิกฤตเป็นภาวะการเจ็บป่วยร้ายแรง อวัยวะสำคัญทำงานผิดปกติอย่างมากตั้งแต่หนึ่งระบบขึ้นไปได้แก่หัวใจปอดระบบโลหิตและการหมุนเวียนโลหิตหรือสมองตับไต สมดุลของน้ำกรดด่างและเกลือแร่ร่างกายเสียสมดุลไม่สามารถปรับได้ด้วยกลไกปกติตามธรรมชาติ มีความเสี่ยงสูงที่จะเสียชีวิตหรือพิการรุนแรงถาวรโดยฉับพลันต้องได้รับการแก้ไขอย่างเข้มข้นทันทีและต่อเนื่องเพื่อปกป้องอวัยวะที่สำคัญและชีวิตสถานการณ์ไม่ต่างจากเครื่องบินสองเครื่องยนต์ที่เครื่องหนึ่งเกิดดับขณะบินอยู่กลางอากาศ ดังนั้นในการตรวจรักษาเฝ้าดูผู้ป่วยวิกฤตนอกจากเครื่องมือตรวจติดตามแบบละเอียดต่อเนื่องที่เรียกว่ามอนิเตอร์และเครื่องมือกู้ชีพต้องพร้อมอยู่ข้างผู้ป่วยได้แก่เครื่องใส่ท่อช่วยหายใจเครื่องดูดเสมหะชุดน้ำเกลือและยาฉุกเฉินยากระตุ้นหัวใจและความดันโลหิตเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าแรงสูงที่เรียกว่าดีฟิบริเลเตอร์แน่นอนว่าต้องใช้บุคลากรที่ผ่านการศึกษา อบรมฝึกฝนอย่างมืออาชีพร่วมกันทำงานเป็นทีมประสานงานสอดคล้องคล่องแคล่วแม่นยำและถูกต้องให้งานเสร็จสิ้นภายในเวลาสั้นกำหนดนาที มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เกี่ยวข้องด้วยหลายสาขาหลายคนเช่นหมอผู้เชี่ยวชาญแก้ภาวะวิกฤตและโรคหลักซึ่งผู้ป่วยนั้นป่วยอยู่ประกอบกับหมอสาขาอื่นที่ผู้ป่วยมีโรคสำคัญร่วมด้วย อีกทั้งต้องมีพยาบาลผู้ช่วยพยาบาล นักเทคนิคการแพทย์ซึ่งมีหน้าที่ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนักรังสีเทคนิคซึ่งมีหน้าที่ตรวจทางรังสี มือหมอสาขารังสีวินิจฉัยซึ่งอ่านและแปลผลภาพรังสีแล้วทำรายงานการแปลผลภาพรังสี มีเภสัชกรผู้จัดยาและน้ำเกลือให้ผู้ป่วยซึ่งทั้งหมดมีความรับผิดชอบในสาขาวิชาชีพรู้หน้าที่บทบาทของตนและบทบาทขององค์สมาชิกในทีมทุกคนต้องทำงานอย่างถูกต้องมีมาตรฐานสื่อสารสั่งการและปรึกษากันอย่างรวดเร็วทั้งทางวาจาและเอกสารโดยจะต้องมีการลงบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรคือทุกคนจดข้อความลงในบันทึกรายงานที่รวมแล้วเรียกว่าเวชระเบียน เพื่อส่งต่อข้อมูลให้หมอพยาบาลและทีมเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เวรต่อไปรับเวรทราบข้อมูลที่แท้จริงทั้งหมดของผู้ป่วยตรงกันเป็นปัจจุบันเท่าทันในเวลาเป็นนาทีหากผู้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหรือเลวลงไปในทางใดในเวรต่อไป ข้อมูลทั้งหมดก็สามารถเข้าถึงและส่งต่อกันได้รายละเอียดถูกต้องต่อเนื่องโดยไม่ขึ้นอยู่กับวันเวลากลางวันหรือกลางคืน วันราชการหรือวันหยุดราชการและไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คนใดป่วยลาหรือแม้บุคลากรการแพทย์เสียชีวิตผู้ป่วยในวิกฤตจะยังคงได้รับการรักษาสอดคล้องถูกต้องตามข้อมูลอันเป็นข้อเท็จจริงที่บันทึกไว้ในเวชระเบียน